อาจารย์ต๋อง ลั่น ลาวด่าไทย เพราะอิจฉา ท้าดูค่าเงินจะได้เห็น หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งพัน กีบสิ้นปีนี้แน่นอน ยังจำอาจารย์ต๋องหรือครูบาทองลูกศิษย์เทพโลหะกันได้ไหมครับ ที่เคยออกมาท้าพิสูจน์พระลาวที่ขุดได้ริมโขงว่าไม่ใช่พระโบราณแน่ๆจนตอนนั้นทัวร์ลาวลงไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ดูเหมือนอาจารย์ต๋องจะยังไม่จบนะครับ เพราะน่าจะมีคนลาวทักไปด่าแกเยอะพอสมควร ล่าสุดได้โพสต์ทำนายค่าเงินกีบอีกว่าณวันนี้ หนึ่ง บาทเท่ากับ เจ็ดร้อย กีบเข้าไปแล้ว จึงขอฟันธงไว้ตรงนี้เลยว่าภายในสิ้นปีนี้ หนึ่ง บาทจะเท่ากับ หนึ่งพัน กีบแน่นอน เผลอๆ หนึ่ง บาทจะทะลุ หนึ่งพัน กีบด้วยซ้ำ ใครไม่เชื่อก็รอชมละกัน อีกทั้งยังโพสต์ถึงแรงงานลาวที่เข้ามาทำงานในไทยด้วยว่ามีชาวลาวที่ลงทะเบียน สามแสน คน และที่ลักลอบแอบเข้ามาโดยไม่ได้ลงทะเบียนอีก สามแสน คน รวมคนหนุ่มสาวชาวลาวเข้ามาทำงานหาเงินขุดทองในไทยเวลานี้รวม หกแสน คน ถ้าทุกคนได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนต่อคน ในเดือนหนึ่งเนี่ยคนลาวจะได้ค่าแรงจากประเทศไทยถึง เก้าพัน ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวโดยอาจารย์ต๋องช่วยคำนวณให้เห็นภาพชัดๆว่าเดือนเดือนหนึ่งถ้าแรงงานลาวโอนเงินกลับไปให้พ่อแม่ทางบ้านเฉลี่ยคนละ หนึ่งหมื่น บาทเก็บไว้ใช้เองแค่คนละ ห้าพัน บาท คนลาว หกแสน คนที่ทำงานอยู่ในไทยจะส่งเงินบาทไทยกลับประเทศลาวถึงเดือนละ หกพัน ล้านบาท ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ในตลาดไม่ใช่ในธนาคาร หนึ่ง บาทไทยจะเท่ากับ เจ็ดร้อย กีบลาวก็ลองคำนวณกันเองว่าเดือนเดือนหนึ่งแรงงานลาวที่มาขุดทองในไทยจะส่งเงินกลับบ้านที่ลาวเดือนละกี่ล้านกีบคำตอบคือคนลาวที่ทำงานในไทยโอนเงินกลับบ้านเดือนละกว่า สี่ล้านล้านกีบแต่พ่อแม่ในลาวไม่อยากได้เงินกีบจึงสั่งลูกทุกคนว่าให้โอนมาเป็นเงินบาทไทยกลับไปให้พ่อแม่ดีที่สุดเพราะเงินบาทไทยใช้ได้ทุกที่ในประเทศลาวใครถือเงินบาทในมือเวลาเดินตลาดดุจดั่งเทวดานางฟ้าของพ่อค้าแม่ค้าก็มิปาน อาจารย์ต๋องยังทิ้งท้ายว่าดังนั้นพวกคนลาวที่ปากดีนั่งด่าคนไทยอยู่ในประเทศลาวนั้นคือคนลาวในสปป.ลาวที่อิจฉาคนลาวในไทยแล้วน้อยเนื้อต่ำใจคับแค้นในโชคชะตาชีวิตอันต่ำต้อยของตนเองที่ไม่ได้เกิดเป็นคนไทยและแค้นใจที่ไม่มีโอกาสมาขุดทองในไทยจึงได้ด่าคนไทยและด่าคนลาวในไทยทั้งหมดด้วยเพราะแรงเพลิงอิจฉาริษยาล้วนๆ ซึ่งถ้าย้อนไปดูเรื่องคนลาวด่าไทยหรือคนลาวด่าลาวด้วยกันเองเรื่องมาทำงานในไทยก็มีหลายเรื่องอยู่นะครับยิ่งขุดก็ยิ่งเจอเอาคลิปล่าสุดนี้ก่อนละกันมีหนุ่มลาวคนหนึ่งอัดคลิปโพสต์ถึงค่าเงินบาทว่านี่คือตัวปัญหาของเศรษฐกิจลาวและเรียกร้องให้รัฐบาลลาวออกกฎหมายบังคับให้ปรับเรทการแลกเงินบาทกับเงินกีบจากหนึ่งบาทต่อเจ็ดร้อยกีบให้เหลือหนึ่งบาทต่อสามร้อยกีบพอซึ่งจากคลิปนี้นะครับแสดงให้รู้เลยว่าหนุ่มลาวคนนี้ไม่ได้มีความรู้เรื่องระบบการเงินโลกแต่อย่างใดเพราะถ้ามันทำได้จริงป่านนี้ไทยปรับเรทแลกค่าเงินบาทกับดอลลาร์สหรัฐเป็นหนึ่งบาทต่อหนึ่งดอลลาร์นานแล้วและจากข้อมูลที่อาจารย์ต๋องโพสต์ถึงการที่แรงงานลาวส่งเงินกลับประเทศนั้นฟังดูเหมือนตัวเลขจะเวอร์ไปหรือเปล่าเราจึงไปค้นข้อมูลทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลลาวประกาศออกมาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมแห่งสปป.ลาวได้ชี้แจงในสภาว่ามีแรงงานลาวส่งเงินกลับประเทศตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง ล้านบาทหรือถ้าตีแยกเป็นต่อเดือนก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวแน่นอนครับว่าตัวเลขมันอาจจะไม่ใช่รายได้จากการมาขายแรงงานในไทยทั้งหมดอาจจะรวมแรงงานลาวที่กระจายไปทำในประเทศอื่นๆด้วยแต่ตัวเลขที่ว่าก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดี แต่ข่าวที่ทำให้รู้สึกแปลกใจก็คือการที่รัฐบาลลาวได้ออกมาหารือกับภาคธุรกิจเพื่อป้องกันไม่ให้แรงงานลาวเดินทางออกนอกประเทศเหตุเพราะแรงงานในลาวเริ่มขาดแคลนในขณะที่มีชาวบ้านจากหลวงพระบางให้สัมภาษณ์กับสื่อ Radio Free เอเชีย ว่าอยู่ที่ลาวต่อไปก็ไม่มีอนาคตเพราะค่าเงินตกต่ำของก็แพงเงินเดือนในลาวที่ได้ก็ไม่พอใช้ทางออกที่ดีนะครับคือภาคธุรกิจในลาวเนี่ยถ้าอยากให้แรงงานยังอยู่ในระบบการแก้ง่ายๆก็แค่เพิ่มค่าแรงขึ้นแต่ก็ต้องเพิ่มตามอัตราเงินเฟ้อด้วยนะครับไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีอะอย่างไรก็ตามทางรัฐบาลเองกลับขาดงบประมาณในการจัดจ้างข้าราชการเพิ่มเติมโดยชาวลาวส่วนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าตนเองนั้นทำงานเป็นครูอาสาบางคนก็เป็นแพทย์อาสาทำมาแล้วหลายปีไม่เคยได้บรรจุจึงคิดว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีความหวังและจะลาออกไปหางานทำที่อื่นซึ่งถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแปลว่าคนจะหนีออกจากประเทศเรื่อยๆเช่นกัน ก็สรุปนะครับว่ามารอดูกันเรื่องที่อาจารย์ต๋องทำนายไว้ว่าสิ้นปีนี้อัตราแลกเปลี่ยนจะเป็น หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งพัน กีบหรือไม่ ซึ่งถ้าค่าเงินมันไหลไประดับนั้นจริงๆจะยิ่งทำให้ยอดหนี้สินของประเทศลาวเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยทีเดียวและนั่นอาจทำให้สปป.ลาวมีความเสี่ยงถึงขั้นผิดนัดชำระหนี้ได้อย่างที่ธนาคารเอเชียเคยออกมาประกาศไว้ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่เคยดูข่าวนี้ก็สามารถย้อนฟังกันได้เลยครับ ธนาคารเอเชียเผยลาวเสี่ยงผิดชำระหนี้ข้อมูลนี้ถูกอัปเดตจากสื่อ Radio Free เอเชีย ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาโดยธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียเปิดเผยว่ามูลค่าที่ลดลงอย่างต่อเนื่องของสกุลเงินประจำชาติของลาวหรือเงินกีบทำให้รัฐบาลยากที่จะชำระหนี้ตามปกติซึ่งทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีการคลังของลาวได้พยายามเร่งประชุมเพื่อหาข้อสรุปสำหรับทางออกในเรื่องนี้โดยนายสอนไซศรีพันดอนได้กล่าวว่าภายใต้การดูแลของผมผมจะไม่ยอมให้ประเทศของเราผิดนัดชำระหนี้เป็นอันขาดแต่เมื่อมาดูข้อมูลที่ถูกเปิดเผยจากธนาคารกลางของเราเองเลยนะครับว่าปกตินั้นรัฐบาลจะต้องมีเงินในคลังอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้เพื่อที่จะได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินทั้งหมดแต่ณเวลานี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเรามีเงินเพียง สามพัน ล้านดอลลาร์เท่านั้นซึ่งทางนักวิเคราะห์ทางการเงินเขาก็มองว่าแล้วจะไปหารายได้เข้ารัฐเพิ่มมาจากไหนก็ต้องมาจากการเก็บภาษีหรือออกพันธบัตรหรือไม่ก็ขายสัมปทานให้กับต่างชาติทำให้นายสันติภาพพรหมวิหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวออกมาเผยว่าเรากำลังขอให้ธุรกิจขนาดใหญ่อาทิเช่นการก่อสร้างเขื่อนการทำเหมืองแร่การก่อสร้างทางด่วนและการขนส่งนั้นต้องชำระภาษีอย่างสม่ำเสมอและขอให้ตรงเวลาส่วนพวกการค้าดิจิทัลรวมถึงการตลาดออนไลน์จะต้องชำระค่าธรรมเนียมด้วยส่วนนายสอนไซศรีพันดอนได้เผยว่ารัฐบาลเพิ่งขายพันธบัตรมูลค่า แปด ล้านล้านกีบหรือ สามร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอต่อตัวเลขที่ต้องจ่ายในปีนี้อย่างไรก็ตามเมื่อเราย้อนไปดูยอดหนี้สินของประเทศลาวจะพบว่าตามรายงานของกระทรวงการคลังแจ้งไว้เมื่อปีคศสองพันยี่สิบสาม สปป.ลาวเนี่ยมียอดหนี้สินอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งนั่นถือว่าเป็น หนึ่งร้ ร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือพูดง่ายๆว่าหนี้เยอะกว่ารายรับ ซึ่งมันก็จะทำให้ประเทศลาวประสบกับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงในที่สุดโดยลาวเป็นหนี้ประเทศจีนถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็เป็นหนี้ประเทศไทยและธนาคารโลก รวมทั้งธนาคารพัฒนาเอเชีย แน่นอนครับว่าต้องมีชาวลาวออกมาโวยวายในเรื่องนี้ โดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ Radio Free เอเชีย ว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ลาวต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำและหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้นเพราะรัฐบาลคอร์รัปชัน ซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้เกิดจากรัฐบาลล้วนๆ แต่กลายเป็นประชาชนคนลาวที่ต้องมารับผลกรรม ล่าสุดมีคนลาวอัปเดตว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบลาวร่วงไปเป็น หนึ่ง บาทต่อ เจ็ดร้อยสามสิบ กีบ ทำให้หลายคนบ่นว่าอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหว คงต้องหนีไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งสวนทางกับที่นายกรัฐมนตรีของลาวออกมาประกาศนะครับ ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของลาวดีขึ้นถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังมั่นใจว่าจะมีเงินใช้หนี้ของปีนี้ได้แน่นอน ซึ่งการที่ออกมาให้ความเชื่อมั่นอย่างนั้น นั่นก็น่าจะเป็นเพราะว่าถ้าลาวผิดการชำระหนี้ขึ้นมาจริงๆ ก็จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศทรุดลงอย่างฉุดไม่อยู่ เพราะจะโดนลดความน่าเชื่อถือ รวมไปทั้งค่าเงินกีบก็จะร่วงลงไปอีก ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะเห็น หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งพัน กีบก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามนะครับ คำแนะนำจากนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนในลาวนั้น ควรเลือกลงทุนในเมืองที่มีประชากรหนาแน่น และลดการถือครองเงินกีบ เพราะไม่แน่ว่าแค่ผ่านไปวันเดียว เงินที่คุณมีมูลค่าอาจหายไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ทางการเงินได้เคยว่าไว้นะครับว่าการที่จีนช่วยลาวสร้างรถไฟความเร็วสูง มูลค่า หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งถนนและเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำก็มีส่วนทำให้เกิดหนี้เช่นกัน และมันจะเป็นฝันร้ายที่ยาวนานของชาวลาวกว่าจะใช้หนี้ก้อนใหญ่นี้หมดนั่นแปลว่าในทุกๆปีต่อจากนี้ถ้ารัฐบาลลาวยังไม่สามารถแก้ไขเรื่องค่าเงินตกต่ำและหาเงินเข้ารัฐเพิ่มได้เศรษฐกิจลาวก็จะยังอยู่ในความเสี่ยงสูงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆซึ่งก็ต้องดูกันอีกนะครับว่าถึงสิ้นปีนี้ลาวจะหาเงินใช้หนี้ได้ทันไหมจะผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่าส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ Duck Seven News พี่เป็ดรายงาน